กฎเหล็กฟ้องจำนองต้องบอกกล่าวลูกหนี้ก่อนเสมอ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีคดีที่สำคัญมากสำหรับเจ้าหนี้และผู้รับจำนอง เป็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าสองสองหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คดีนี้เป็นอุทาหรณ์ชั้นดีว่า
แม้เราจะเป็นเจ้าหนี้ที่มีหลักประกัน แต่ถ้าทำผิดขั้นตอนทางกฎหมายแม้เพียงข้อเดียว คดีก็อาจถูกยกฟ้องได้ทันที แม้ว่าลูกหนี้จะไม่ได้มาสู้คดีเลยก็ตาม
เรื่องนี้โจทก์เป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์ที่รับโอนสิทธิเรียกร้อง หรือคือซื้อหนี้จำนองก้อนใหญ่มา ลูกหนี้เดิมคือบริษัทอ ซึ่งได้กู้เงินและมีที่ดินหลายแปลงจำนองไว้เป็นประกัน ต่อมาที่ดินที่จำนองไว้เหล่านั้น ถูกโอนเปลี่ยนมือไปยังบุคคลภายนอก คือจำเลยที่ สาม ถึงที่ หก
เมื่อหนี้ถึงกำหนดชำระ โจทก์จึงฟ้องคดีนี้ เพื่อบังคับจำนองกับที่ดินทุกแปลงที่ถูกโอนไป โจทก์ฟ้องผู้รับโอนที่ดินทุกคนเป็นจำเลย โดยขอให้พวกเขาไถ่ถอนจำนอง หากไม่ไถ่ถอนก็จะขอยึดทรัพย์ขายทอดตลาด
ที่น่าสนใจคือ คดีนี้จำเลยทั้ง หก ขาดนัดยื่นคำให้การ คือไม่มาสู้คดีเลย ดูเผินๆโจทก์น่าจะชนะคดีได้ไม่ยาก คดีนี้สู้กันถึงศาลฎีกา และศาลฎีกาได้ยกประเด็นข้อกฎหมาย อันเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยขึ้นมาวินิจฉัยเอง ประเด็นนั้นคือ โจทก์ได้บอกกล่าวบังคับจำนองถูกต้องตามขั้นตอนหรือไม่
ศาลฎีกาชี้เห็นกฎหมาย สอง มาตราที่เกี่ยวข้องคือมาตรา เจ็ดสองแปด และมาตรา เจ็ดสามห้า มาตรา เจ็ดสามห้า คือการบอกกล่าวไปยังผู้รับโอนทรัพย์จำนอง ซึ่งคดีนี้โจทก์ได้ทำแล้วก็คือบอกกล่าวไปยังจำเลยที่ สาม ถึงที่ หก
แต่กฎหมายที่สำคัญที่สุดคือมาตรา เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ซึ่งเป็นหัวใจของการบังคับจำนอง มาตรา เจ็ดร้อยยี่สิบแปด บัญญัติว่าก่อนจะฟ้องบังคับจำนองผู้รับจำนองต้องมีหนังสือบอกกล่าวไปยังลูกหนี้ก่อน ให้เวลาลูกหนี้ชำระหนี้ไม่น้อยกว่า หกสิบ วัน
ศาลฎีกาอธิบายว่า แม้โจทก์จะฟ้องผู้รับโอนที่ดิน แต่ลูกหนี้ชั้นต้นตัวจริงคือบริษัทอ โจทก์กลับไม่ได้ฟ้อง และไม่ได้ส่งหนังสือบอกกล่าวไปยังบริษัทอเลย
ศาลฎีกาชี้ว่าหนี้เงินกู้คือหนี้ประธาน ส่วนสัญญาจำนองเป็นเพียงสัญญาอุปกรณ์หรือหลักประกัน กฎหมายจึงมุ่งกำหนดให้การบอกกล่าวลูกหนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญที่สุด เพราะหากลูกหนี้ชั้นต้นชำระหนี้ หนี้จำนองซึ่งเป็นสัญญาอุปกรณ์ก็ย่อมระงับไป
การบอกกล่าวผู้รับโอนตามมาตรา เจ็ดร้อยสามสิบห้า ไม่ได้ยกเว้นหน้าที่ในการบอกกล่าวลูกหนี้ตามมาตรา เจ็ดร้อยยี่สิบแปด โจทก์ต้องทำทั้งสองอย่าง เมื่อโจทก์ไม่ได้บอกกล่าวไปยังบริษัทอซึ่งเป็นลูกหนี้ชั้นต้นก่อนฟ้อง โจทก์จึงยังขาดขั้นตอนสำคัญตามกฎหมาย โจทก์จึงยังไม่มีสิทธิ์ฟ้องบังคับจำนองต่อจำเลยคนใดได้เลย
ศาลฎีกาจึงพิพากษาแก้ให้ยกฟ้องโจทก์ในส่วนที่ขอบังคับจำนองทั้งหมด บทเรียนจากคดีนี้คือ การบอกกล่าวลูกหนี้ชั้นต้นก่อนฟ้อง คือขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุด หากข้ามขั้นตอนนี้ไป คดีก็ต้องถูกยกฟ้องครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องกฎหมายของผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ